ดาบของฉันก็กลายเป็นสีแดงเหมือนกัน อู้ปานมาแล้วทุกคน ตอนนี้ ต้องระวังการโจมตีของพวกนั้นด้วยนะทุกคน
楽観的な考えをやめろ。
อู้หลบไม่ทันว่ะ
イライラしてきた。
โอ้โหทุกคนดูพวกมันดิ ดูพวกมันเล่นกันดิ โอ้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 ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคนดูพวกมันเล่นกันดิ
の起点の聞く
โอ้โห โอ้โหขี้โกงน้อง
あの瞬間の感覚、
ผมไม่อยากสู้แล้วครับผมกลัวครับ
入れ方。
ตอนนี้แหละโอ้โหกว่าได้โอกาส ระวัง เอ้ายังจะถูกยังเข้าไปโดนอีกไอ้เหี้ย
もうできる。
さっきよりさらに
โอ้โหทุกคนดูมันดิ โอ้โหเข้าไงอ่ะไอ้เหี้ย
への敵を
โอ้มาอีกแล้ว
の爆発的な成長。
หลังหลังตรงนี้โอ้โหยังยังมี โอ้โห อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โห ได้เวลา
みんなの思いに応えなければ。
แต่ก่อนใช้ต้องหลบก่อน โอ้ ได้ใช้แต่แรกเนี่ยผมเป็นคนผมจะกักไว้ทำไมไม่รู้งง มาทุกคน
神
ฮิโรคามิคังระ
日運の竜。
ซันโฮโร่ เฮ้ยทำไมแล้วผมจะช้าทำไมเนี่ย เรียบร้อยครับตัดสามพร้อมกัน นี่ตัดสามสยองขวัญ ปั๊บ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  สุดท้าย ไป สึบ โอ้โห ระบำมังระบำมังกรเพลิง